สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ วันนี้นะคะก็ พาย่าพานะคะ มาช้อนลูกกบลูกเขียดลูกปลานะคะพ่อแม่พี่น้อง ย่าพาอยากมาเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาช้อนอยู่หน้าห้วยลึกเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเข่าที่ ป้าออนก็ลุงเสือวานไว้เด้อ เดี๋ยวนี้น้ำแห้งแล้วพ่อแม่พี่น้องน้ำแห้งแล้วเด้อค่ะเด้อ น้ำแห้งแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แนมเห็นขี้ดินขาวแล้วเป็นหน้าดินทรายเด้อค่ะเด้อ ป้าออนกับย่าพากะพากันมาสอนพ่อแม่พี่น้องนี่ สอนตามร่อง ร่องน้ำเด้อพ่อแม่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งย่าพาสอนไปหอดไซแล้ว ป้าออนก็ฮอดตะขึ้นมาพ่อแม่พี่น้อง มารถมอไซค์พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่นะคะย่าพา มีบ่ เบะมีบ่ ถ้ามีก็ลงซ่อนในละตามร่องนี่ละค่อยว่า สิได้ก็สิได้มองนี่ละป่า โอ้ดี คำมันบ่อนพุ่นนะแม่ทั้งใต้ก็บ่อนดีดีดิแม่เอ้ยทั้งใต้ก็ได้เออ พุ่นน่ะจมเจียมจมเจียมทั้งใต้แม่น้ำมันเริ่มแห้งแล้ว ปลาขาวปลาขาว โอ้ สิได้มกกับบันนี้แล้ว ใส่ละสวิงเฮาใส่ละ เจ้าว่ามากินน้ำก่อนบ่นี่น้ำเย็นๆนี่ มาเพิ่มพลังซะก่อนน้ำนี่ กำลังเย็นๆอยู่
หลายโตได้เอาได้
บ่ เดี๋ยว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 ลูกสิลงสอน ผู้น่ะบ่อนยุ่มยิบยิบยิบอยู่ โอ้ยปวดมืออยู่แหม่ ปลาดุกสองใดปลาบุกปักมือแท้ๆเลย เออ ปลาดุกปักมือ อู้อยู่ทางใต้มันก็บ่อนดีแท้บ่น้ำปลา เออ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อืม โอ้อีแม่ ปลาดิ้นมันดิ้นออกแล้วพุ่นน่ะ โอ้ยบัดสิได้ก็สิได้มองนี่ละมุกก็ได้ ย่าผ้าเพิ่นอยากได้อัน อยากได้ลูกกบอยากลูกกบลูกเขียดว่าสั่นส่วนป้าออนมาสอนพ่อแม่พี่น้อง ส่วนป้าออนมาสอนอยู่หน้า อืมมื้อนี้ป้าออนก็บ่ได้ไปเฮ็ดงาน รู้สึกว่าเมื่อยว่าล้าก็เลยหยุดซะก่อนพ่อแม่พี่น้องเลย เออ เมื่อวานนี่ก็ท้องเสียก็บ่ได้ไปเด้อค่ะเด้อ จังแม่นไปกินอีหยังมาล้ำมาลอยก็เลยท้อง ทั้งทั้งทายท้องทั้งทั้งหากพ่อแม่พี่น้อง ทั้งอ้วกนั่นล่ะเออ เออบ่บ่ปกติก็เลยบ่ไปมื้อนี้ก็รู้สึกว่า มีเหือมีแห้งขึ้นมาจักน้อยพ่อแม่พี่น้องซื้อเกลือลงเกลือแร่มากินแล้วก็รู้สึกว่ามีแห้งจักน้อย ย่าพาส่วนมาสอนอีกบัดในมื้อนี้มาลุยอีกแล้วมื้อนี้พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ปลาน้ำแห้งเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่อนยุ่มยิบยุ่มยิบยุ่มยิบอยู่ อืม เดี๋ยวมาเบิ่งพ่อแม่พี่น้องนี่ สอนแล้วเด้อนี่เด้อนี่เด้อปลา บุ้ยพุ่นน่ะ ปลาขาวพ่อแม่พี่น้องปลาขาว เนี่ยย่าผ้ามาสอนเอาอยู่นี่เด้เนี่ยปลาขาวนี่ เออ โอ้โธ่ พุ่นน่ะ แต่สี่ตัวห้าตัวแล้ว โอ้ย แล้วแล้วได้นี่แล้วแรงแล้วนี่ เดี๋ยวพรสิลงไปสอนก่อน ได้อีกแล้วบ่แม่
บ่
เจ้าว่ายังเห็นอยู่แม่นบ่ปลาขาว
ห้อยก็มีแหละเนาะ
อันนี้ฉันโอ้
สอนสอนเมื่อย
เออเออไปเมื่อยก็พักซะก่อนเดี๋ยวข่อยสิลงไปสอน อืม โอ้ได้ปลาขาวใหญ่แล้วใหญ่กว่านี้บ่มีอีกแล้วอะ <laughs> บ่แม่นมันไข่ซะบ่แม่ท้องคือองค์ลงอยู่แม่
จ้ะ
โอ้ยไข่แน่ๆเลยอืม ลาบสุกลาบสุก อืม เมื่อยก็ขึ้นมาพักซะก่อนมามามากินน้ำสปอนเซอร์เพิ่มพลังซะก่อนนี่ ซื้อมาคนละขวดนี่ อืม
สอนสอนให้นั่นก็มีสาว
ให้ใด ให้ใด
โอ้
โอ้ยเพื่อนไม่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 โอ้ดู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 
บอกมาลัดนั่นแหละมาสอนลัด
เออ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 จุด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 
เนี่ยไปแล้ว ไปแล้วลุกขึ้นแล้ว
ฮะ โอ้ไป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 บ้าไปไปไปทางหลังทางหลังทางหลังโอ้ดูดูดู ไปทางไหนแล้วทางไหนแล้วโอ้โอ้พุ่นนะแม่โอ้ยหลายตัวให้แม่โอ้ยโอ้โอ้โอ้ ปลาพุ่นโอ้ยถึกแล้วถึกแล้วถึกแล้วโอ้
ใส่ละคู่
ว้าว เอาเอานี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เด็กกบหน่อย
อืมอืมอืมโอ้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยขออนุญาตเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวปอนจะลงสอนโอ้ยไปแล้วมันนี่กบหน่อยก็ได้เออเอาเอาเอาปล่อยมันไป
แน่กบไปละ
ตัวได้ก็เอาตัวบ่ได้ก็ปล่อยไปให้มันใหญ่ ประมาณนี้ค่ะทุกคนเดี๋ยวปอนจะลงไปลัดปูลัดปลาก็โอ้ยเลียนนี่นาดอยู่มานี่ อืม มามาขึ้นมากินน้ำกินน้ำสักกันไหม
โอ้กินแล้ว
บ่
ลงมาโหลดหานะ
โอ้ย <laughs> กินแล้วให้ลงมาโหลดว่าสันว่าย่าบอกให้ลงไปลาจอยกันว่าสันปลาขาว ประมาณนี้ค่ะทุกคน พุ่นน่ะแม่พุ่นน่ะโอ้ยแม่พุ่นน่ะเล่นนั่งหลังพุ่นน่ะโอ้ยหลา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 ย ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวป้าออนลงไปจับปลาช่วยย่าภาก่อน อุ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาปลามองนี่ค่ะมันนั่นปลาขาวมีแต่แม่ใหญ่ๆแลนต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมอยู่พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวถ่ารุ่นจะได้หลายได้น้อยซ้ำใดก็ได้เดี๋ยวทีถ่ายนะแม่นั่นนั่นแม่นั่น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  บ่ได้เอาขากล้องมาเฮ้ย หั่นหั่นนั่นนั่นบ่อนอยู่แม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 ่อยู่ อุ้ยปลาลายปลาลายมาเจอแล้วจักลูกลูกปลาดุกกระลายพ่อแม่พี่น้องพี่นาแม่ท่องหลืบๆโอ้แม่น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 